ใจจากทีมงานป่าช่วยความม้วนใจดีพาเพลิน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ำคืนนี้ อบอุ่นทุกๆกำลังใจ ขอบคุณน้ำใจไมตรี มิตรภาพที่ดีงามที่ เอฟ ซี มีต่อพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกชีวิต ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ ทุกการแสดงครับของทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ การแสดงหนึ่งการแสดงใดคำพูดใดวาจาใดกิริยาใดไม่เหมาะสม ขอกราบประทานอภัย เอฟ ซี มาณโอกาสนี้ ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณน้ำใจไมตรี มาไล่น้ำใจจากแฟนๆมอบให้กับทุกๆศิลปิน ขอให้พี่น้อง เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครับผม ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเพิ่นว่า ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเด้อ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอพี่น้องทุกท่านครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ โอกาสหน้าครับผมพบพ้อกับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณครับแทนผู้บริหารงาน ที่พี่น้องเป็นกำลังใจ ทุกการแสดงครับค่ำคืนนี้ พี่น้องเป็นกำลังแรงใจแรงใจกันอย่างล้นหลาม ขอให้สุขสมหวังทุกๆท่านกันแล้วกันครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้พี่น้องรวยเงินรวยทอง เงินไหลนองทองไหลมากกันสุขุสุขคนครับผม ขอบคุณทุกไมตรีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับประวัติเป็นทุกๆบ้านฮักทุกหลังครับ เอฟ ซี จากพลังเงียบ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ เอฟ ซี ทุกๆศิลปิน เอฟ ซี น้องมานะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ
เตยล่าแล้วครับพี่น้องวันนี้ครับรังสิตนะครับ
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันครับผมเฮงเฮงรวยรวยกันทุกทุกคน
เรียบร้อยครับวันนี้เลิกตีนึงครับ
ท้ายสุดนี้ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกศิลปินคงกล่าวคำว่า
สวัสดีเอฟซีลานองอิงสวัสดีเอฟซีสาวน้อยเป็นแฟนสุขุมคนครับเตยล่าที่เรียบร้อยครับตีหนึ่งนะครับเนาะ
ขอบคุณและสวัสดี
นั่นแหละครับ กินซ่ารังสิตครับเรียบร้อยครับตีหนึ่งนะครับ ตรงเป๊ะครับพี่น้องอาญาครับมื่อนี้เต็มลังกะสีอาญาครับ น่าจะร้านแตกนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี โอ้ ไม่กำลังใจทีมงานสาวน้อยครับ เต็มครับ เต็มอายะนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เออพี่น้องที่มาให้กำลังใจนะครับทีมงานสาวน้อยทุกผู้ทุกคนนะครับ เออใช่ล่ะ เป็นอันใดเนาะมวนบ่หมอลำ เออ มวนบ่ครับหมอลำ มวนบ่ เนาะแมน คนหลายเนาะเต็มเลยเนาะ มายามใดก็ได้เออ ตีหนึ่งพอดี <laughs> โอ้ถือว่าเล่นได้ดึกอยู่ได้นี่เล่นอยู่ยังยังพระประแดงกับหกทุ่มเป๊ะเลยเด้ พระประแดงอ่ะ แม่นพระประแดงวันวันอาทิตย์
ไม่อันนี้มันดีอย่างคือถ้าอยู่ในตัวเมืองอะเครื่องเสียงเปิดไม่ดี
แม่นครับมันอันนี้อาจได้ อืม
อยู่หมอชิดอ่ะโอ้
<laughs> หมอหมอคิดกับไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โห ไปยังไงมาไง
เห็นงานอยู่แถวนี้ก็เลย
บ่เป็นยังไง มาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าแล้วเป็นไงมีความรู้สึกแนวใด เออ คือเก่า
มีความสุขคือเก่า
เออ มาเพิ่นมาทั่วจักมื้อแล้วนี่หัวแต่มานี่บ่หัวแต่มาบ่ตั้งล่าสุดล่าสุด
อยู่ปทุมนี่บ้านอยู่ปทุม
ล่าสุดอยู่วัดวัดอิหยังก็พ้อกันอยู่ห่า วัดอิหยัง
กับเจ้าวะ
เออ
โอ้ยหลายหม่องสองสามหม่องเลย
แม่นอยู่บ่
เอออยู่ไอ้วัดท่าเสากับเจอกัน
อ๋อ เพิ่นน่ะลูกสาวโอ้ยโอ้ยตายยูทูบเบอร์ตื่นกัน
ไม่ได้กดเขา มาเช้าอะส่วนช่วงกูมื้อนี่
บ่เป็นหยังว่างก็เจ้าเขามาเบิ่งเออถ้าบ่ว่างก็เขาคือเก่า
ครับ ก็เบิ่งอยู่บางทีก็
ฝากอ่าฝากซ่องครับ
ซ่องอยู่แถวสุขุมวิทยี่สิบสี่หลายแห่ง
อ๋อ
เข้าไปลึกๆฮะ
ซ่องหยัง
ซ่องสูง
ฮะ
ซ่องสูง
โอ้
บ่มาบ่ได้มันไก่เนาะ
บ่
ก็โปรดิวเซอร์ไม่อย่างนั้น
โปรดิวเซอร์ จัก บ่ไอ้ไอ้ต้นฉบับไม่ให้ดอกก็ไอ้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 ต้นฉบับแต่ว่าอัน อันเอามองเขาเจ้าใช่ว่ามี อิหยังก็พยพรไส้เฮ็ดดีพยพรไส้ก็ได้เฮ็ดดีอยู่เออแต่ว่าของเฮาบ่ดีปานใดแต่ว่าของพ่อของข่อยคือหางเจ้าบ่พอ
บ่ได้ข่อยไปบีบเจ้าใหม่เจ้า
พอยังได้เห็นเจ้าไปเม่นอยู่
บ่ที่แรก
แม่นอยู่บ่
ที่แรกข่อยว่าข่อยสิคันแต่เด้เพราะว่าเราแนมกล่องบ่ได้เด้เราแนมกล่องบ่ได้เด้
เออเอาไม่เอาไม่ขอโทษขอโทษ
เราแนมกล่องบ่ได้เด้
ขอโทษเออ
ต้องบีบนักแสดงใหม่
เอาไหมเรียนไหมเนาะ
เออประมาณประมาณถือว่าประมาณ
เอาบ่ทุกพูดถึงอะทุกอย่างอะนะไม่มันต้องมีกระเป๋านำนี่ก็ต้องเจ๊กี้มีแต่ว่าเรียนสไตล์เฮาสินะ
เข้ากับเรื่องอย่างใหม่
แม่นเรียนเรียนสไตล์เฮา
มันอาจจะยาวกว่านี้หน่อยนึง
เออ ไปพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปถาม เอฟ ซี อ่านี่นี่นี่ก็เล่าของแท้ได้นี่ตัวย่งได้นี่
โอ้ยของแท้
มาระแวกนี้ต้องมาเลยบ่
บอแล้วขับรถตั้งพัทยากับพ่อกันพัทยา
หลายหมองแล้ว
แมนพัทยาเราก็ไป เออ นั่นแหละอีกหลายๆมอง
บ่ได้มากินกินข้าวบ่ได้เนาะมารับเลยแหละ
เออเห็นบ่
มือนี่ไม่ต้องถาม
มื้ออื่นไปบ่
ไม่ต้องถาม
ฮะ
ชลบุรี
โอ้ยคือสิบ่ได้ไปเลยลูกพี่
บ่
งานเร่งแห้งเฮ็ดหมูความมื้ออื่น
พระ พระประแดง
เฮ็ดอยู่แถวพระรามห้ามื้ออื่น
พระประแดงไปบ่
พระประแดง จังหวะไกเห็นหน้าจังหวะเด้อลูกพี่เอ้ย
เอาจังว่าเนี่ยมันมันไอ้หน้าที่การงานมันบ่คือกันนะเนาะ
ช่วงนี้งานเขาเร่งกันนะแต่ว่าแนมหาลูกพี่อยู่เห็นแต่
เออ เย้ขอยเห็นเจ้าอยู่เออเบิดเท่าไหร่ล่ะ เสียเรื่องสวัสดีครับ สวัสดี เคบีจ้า บอจ้าน้องคนละคนคนละคน
ยังได้แล่นรถคู่มือนี่คือเก่า
คือเก่าผมเรียนโรงงานไงก็เลย
เออแล่นงานสบายสบาย
แมนก็เรียนโรงงานก็
บ่ได้ซีเรียส
เออ ก็มาได้ก็มามาบ่ได้ก็มา
รับเหมาผมนี่ก็ซีเรียสอยู่
แมนคือเก่าเออ
ว่าเมื่อคืนก็ยังเห็นใส่ชุดแบบนี้
<laughs>
เบิ่งอยู่นี่
บ่
เออเบิ่งอยู่ติดตามอยู่ตลอดอะ ว่าได้เบิ่งนอนมาหลับดอกตีสี่ตีห้าตีสี่ตื่นมายังบ่มีหยัง
เออ ข่อยลงข่อยลงคลิปข่อยลงคลิปซุมื้อข่อยลงตอนบ่ายไง
ว่า หมอเออแม่นจะจะลงตอน
แม่น ลงบ่ายๆเอา ลงบ่ายๆเอาเพราะว่า นะครับน้องออกเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปหาถามเออ เอฟ ซี เออผม
อ่าอ่านั่นแหละตามสบายโลกพี่ตามสบายจังว่า
เอาไปข้างหลังไปข้างหลัง ไปข้างหลังกัน
ฮะ
ไปข้างหลังท้ายรถ
โอ้ยไปอยู่บ่เพราะว่ารถจอดไปแล้วคุณนี่
สวัสดีครับพ่อฮักลำพูนนี่ครับผู้ใดหลายๆคนบ่เคยเห็นนะครับเคยได้ยินหนังสือบ่เคยออกช่องวุฒิเจริญทรัพย์เนี่ยครับพ่อฮักลำพูนครับที่เขาไปคอมเมนต์แล้วก็เป็นแอดมินอีกหลายๆช่องนะครับเนาะเออเจ้าก็ท้ายเรื่องเขาบอกก็ได้เออนั่นแหละครับนี่แหละ โดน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 พ่อโดนโดนพ่อเพิ่นจะได้มีเวลามาเด้เนาะเนื่องจากหน้าที่การงานเนาะพ่อเนาะเป็นในความรู้สึกเอาอีกหลายๆคนเพิ่นบ่ฮู้เด้ได้ แบบว่าเพิ่นฮู้ว่าว่าแบบพอฮักลำพูนเขามาคอมเมนต์สิปึ๊บนี่เพิ่นฮู้แต่ว่าเพิ่นบ่เคยเราบ่เขาบ่เคยออกช่องผู้ใดเด้ เออแม่นบ่พ่อเออ
นี่แต่ไปเบิ้ง
ไม่อยากให้เล่าระบายความในใจให้ เอฟ ซี ความรู้สึกตั้งแต่วันแรกแต่พ่อก็อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วเนาะอยู่ข้างหลังคอยสนับสนุนอีหลาคอยส่งกำลังใจให้อีหลาเออ เป็นในความรู้สึกมีความสุขไหมพ่อ
มีความสุขเลยเนาะมาหาลูกสาว ถ้ามา
อ่า
ถ้ามาระแวกนี้คือต้องพบต้องพอ
แม่นเห็นเราอยู่ข้าง ส่วนมาก <laughs> เออ
เอาเนี้ย
ส่วนส่วนมากเห็นเห็นเราบ่ค่อยออกกล้องเด้พ่อเราบ่ค่อยออกกล้องแล้วก็อีกหลายๆอย่างหน้าที่การงานเรา นั่นแหละในการเดินทางอิหยังเนาะพ่อเนาะเออแต่ว่าเพิ่นก็บ่ถิ่มมาปาลูกแม่นก็อยู่เบื้องหลังอยู่ในโซเชียลอยู่คือเก่า
อยู่ทุกแพลตฟอร์มครับ
น่า
ถ้าบ่หักลำพูนจะอยู่อยู่ทุกแพลตฟอร์ม
อ่า
ตอตอบตสขสอ
อบตนั้นองค์การแล้วเออคนละอันคนละอัน
มันบ่ยอม
อันนี้พี่น้องนี่ซ่องนี้นะครับซ่องนี้บ่มีคอยมีสาระดอกพี่น้องเออพี่น้องก็แต่ว่าก็เข้าไปเบื้องโลดเข้าไปเบื้องโลด เออใครแน่แต่กำลังหยิบมีสาระเสร็จปุ๊บก็ออกไปแล้วเออแล่นออกไปข้างนอก
ใช้กับฝากได้ละกัน
เออเอา
ฝากส่องแล้วกัน
เออ
สุขุมวิทยี่สิบสี่เขาไปเหล็กๆมืดๆปุ๊บมันจะมีอยู่แถวนั้นแหละ
เออแล้วก็เคหาก็มีครับเคหาก็มีหลายซ่องอยู่
โอ้ยมันประมาณช่อง YouTube ช่อง
เออ นี่แหละพี่น้องนะครับพอหักลำพูนนะครับหลายๆคนโมจักนะครับเนาะเออนี่แหละเดี๋ยว อันใดก็จบแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเออฟิวเจอร์รังสิตนะครับเนาะเออ
ครบไป
สิบนาทีแล้วครับเออโอเคพี่น้องอันใดก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจพ่อฮักด้วยนะครับพ่อฮักลำพูนนี่พี่น้องเนาะแล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องวุฒิเจริญทรัพย์กดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไปพี่น้องนั่นแหละกดกดเออโอเคครับ
บ่ค่อยได้เห็นตัวจริงนะครับ
สาวที่ไปไม่มีแรงเดินที่เราไปส่งลูกสาวจนกลับ
อ๋อ
หมดแรงก่อน
เห็นแต่เห็นแต่คอมเมนต์นะครับตัวจริง
อ่าอ่าแม่
ต่อต่อต่อ
พ่อฮักลำพูนมีแต่คอมเมนต์เนี่ยเห็นไหมแม่จังบ่โหเห็นบ่เนี่ยเราบ่คอยเออ โอ้นี่นักร้องดังครับโอ้ตายแล้วเออเอาเอาเอาอ๋ออ๋อสวัสดีอันนี้เอาสวัสดีอันที่ว่าออกเพลงโชคกันบ่นี่บ่เอานี่บ่โชคนี่บ่ อ๋อบ่ไหมคนละโชคครับนี่ครับโอ้ยโอเคครับพี่น้องเออเออ โอเคพี่น้องเอาไว้สำนีครับลำลำรวยทุกคนทุกคนครับคลิปนี้เอาไว้สำนีคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับ